สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาทุกคนนะคะ ไปเปิดประสบการณ์นะคะ ที่ตลาดพระเครื่องจังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งวันนี้คุณพ่อเขาก็จะไปเดินดูพระเครื่องนะคะ แล้วก็ไปเดินหาดูของเก่าของโบราณของสะสมนะคะ แล้วคุณแม่ก็เลยถือโอกาสนะคะ ติดรถไปด้วยเพื่อที่จะพาทุกคนนะคะ ไปหาประสบการณ์เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดพระกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเรามาเที่ยวตลาดพระใช่ไหมคะเจ็ดโมงเช้าก็จะมีพระนะคะมานะคะ เออ ให้เราใส่บาตรอย่างนี้นะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นพระไหมคะทุกคน นะคะทุกคนเราก็ใส่บาตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะมาทำอะไรต่อไปนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะจ๊ะ ทุกคนโอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เดินเที่ยวตลาดพระกันได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่นะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะนะคะ แล้วก็ท้องตอนนี้ท้องก็ร้องมากด้วย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปหาอะไรกินสักหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าคุณแม่จะกินอะไรนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ทุกคนเจอแล้วค่ะ ร้านขาย เอ่อเขาเรียกว่าขายน้ำคุณแม่ไม่กินอาหารหนักๆนะคะ ตอนเช้านะคะ คุณแม่จะกินอาหารเบาๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงกว่าแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งอาหารเบาๆที่คุณแม่จะไปกินวันนี้น่าจะเป็นแบบโกโก้นะคะ โกโก้ร้อนหรือว่าโกโก้เย็นหรือไม่ก็ขนมปังแบบสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็พอแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามเข้าไปนะคะ ที่ร้านขายน้ำแล้วก็ขายพวกขนมดีกว่านะคะ ทุกคนตามไปเลยค่ะ นี่ค่ะไปไปเที่ยวข้างในร้านกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ มันก็จะหน้าร้านมันก็จะมีโต๊ะนั่งนะคะ แบบนี้ คือที่สำคัญนะคะ ที่นี่ที่ตลาดพระจังหวัดลำพูนนะคะ นอกจากว่ามีร้านกาแฟอร่อยๆให้เรากินแล้วก็ยังมีขายพวกสเต็กนะคะ มีสเต็กเห็นไหมคะ มุมนี้ก็จะมีแบบ เอ่อที่แบบแผงพระเครื่องนะคะ บางคนเขาก็ไม่นั่งข้างในนะคะเขาก็จะมานั่งข้างนอกแบบนี้นะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งน้ำกันดีกว่านะจ๊ะ ขอโกโก้แบบ เย็นสักแก้วได้ไหมคะ ค่ะขอขอหวานน้อยนะคะ โอเค นี่เขาก็ไปส่ง อันนี้ไปส่งด้านในมันกับเจ้า
เจ้า
โอ้
ด้านใน
มีมีบริการนะคะ เสิร์ฟแบบถึงที่เลยนะคะ ใครมาก็นะคะ สามารถแวะชิมกันได้นะคะ ร้านกาแฟสุขใจ สุขใจกาแฟสดจังหวัดลำพูนนะคะ จริงๆคุณแม่เคยรีวิวแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ โอเคเดี๋ยวคุณแม่ไปเดินดูซื้อขนมว่าจะกินอะไรดี โอ้กินอะไรดีขนมตรงนี้ กินนี่ดีกว่าทุกคน นะคะ แบบให้มันแบบแค่รองท้องเฉยๆนะคะ น่าจะได้อยู่นะ โอเค นี่
วางก่อน
โอเคค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็เอาน้ำนะคะ ที่คุณแม่สั่งนะคะ มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็จะกินคู่กับขนมปังนี้นะคะ ชิลๆค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ออกมาผ่อนคลายนะคะ หาประสบการณ์ข้างนอกบ้างนะคะ ซึ่งประสบการณ์วันนี้ของคุณแม่ก็คือมาเดินดูของเก่าของโบราณนะคะ พวกพระคงพระเครื่องนะคะ หรือว่าของ อะไรแปลกๆนะคะ ที่ตลาดพระจังหวัดลำพูนนะคะโอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปด้านในเนาะอันนี้มันก็เหลือนะคะ ทุกคนเราก็ต้องเอาตามไปด้วยนะคะนี่เอาไปกิน เอากลับบ้านด้วยนะคะ ประหยัดนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะนะคะเซฟ <laughs> ไปทุกคนไปเข้าไปด้านในกันนะจ๊ะ ฮู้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 คุณแม่นะคะ อยากจะชิลๆนะทุกคนนะคะ ไม่อยากจะแบบเร่งรีบกับชีวิตนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ บริเวณเลยนี่ มือก็ต้องกดนะคะ ทุกคนแบบ เลียวจริง ๆนะคะ ชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะนะคะ ทุกคนนะคะ ทางเข้านะคะ ก็มันจะมีที่วัดอุณหภูมิตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์วางตรงนี้นะคะสำหรับใครที่เข้าไปด้านในนะคะ ก็จะต้องมีการสแกนนะคะ อุณหภูมิก่อน แล้วก็มีการใช้แอลกอฮอล์นะคะด้วย นะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะมากค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคน คุณแม่ก็ถ่ายเยอะไม่ได้นะทุกคน เพราะต้องบางทีต้องรักษาแบบมารยาทด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าจะพาเที่ยวชมแบบ เอ่อให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศภายในนะคะ แบบ เอ่อ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ไปค่ะทุกคน Let's go ลุย นี่นะคะ อ๋อคุณลุง นี่ก็มีขายหวยก็มีป้า ขายดีไหมคะป้าจ๋า
ขายได้ค่ะ
อ๋อ ป้ามาขายหวยประจำไหมคะป้า
เพิ่งมาวันแรกอะ
โอ้ยป้ามาวันแรกวันนี้ป้าเอาดวงมาให้ทุกคนนะคะ นี่ต้องมาซื้อละ เดี๋ยวก่อนกลับหนูจะมาซื้อนะป้านะ
ค่ะ
โอเค นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหม วันนี้มีแต่พ่อค้านะคะ คนเดินไม่ค่อยมี แต่ว่าแต่ว่าตรงนู้นอ่ะเยอะเขาไปกองอยู่ตรงนู้นอ่ะ คนซื้อไปกองอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ เห็นไหม ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ เห็นไหม นี่ถ้าอยากดูของเก่าของโบราณนะคะ ก็มาได้นะคะ ตลาดผ้าจังหวัดลำพูนค่ะ นี่ มีพวกขายพวกกรอบนะคะ กรอบผ้าอะไรเงี้ยสแตนเลส หลายอย่างค่ะทุกคนคุณแม่ก็ไม่รู้จักนะทุกคนนี่ดูเอาเอง เออ นะคะ ก็มีหลายอย่างค่ะนี่ ทุกสิ่ง ของเก่าของโบราณนะคะ อันนี้คือเป็นของแบบของโบราณเห็นไหมทองลงทองเหลือง อันนี้เขา ขายดีนะคะเห็นไหม คน เห็นไหมคะ ตลาดไทยไหมคะ เยอะมาก เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูตรงนู้นนะคะ ว่าเขาลุมอะไรกันนะคะ เดี๋ยวขอเอาเอาน้ำไปวางก่อน เดี๋ยวขอน้ำไปวางแป๊บนึงก่อน โอเคนะคะ เมื่อกี้ที่คุณแม่เอาน้ำไปวางเรียบร้อยทุกคนเห็นไหม วางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะพาทุกคนไปบุกด้านในนะคะ เราไปดูกันว่าตรงนู้นเขาลุมอะไรกันนะคะ มันมีอะไรดีตรงนู้น โอเค ตามไปเลยจ้า คน โอเคนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ด้านในด้านใน ทุกคนเขาลุมอะไรกันคะ นี่ สวัสดีค่ะพี่ ฮัลโหล เป็นไงวันนี้ร่ำรวยไหม ได้ไหม ขอให้เฮงรวยๆตลอดไปนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่าคนที่ตลาดพระนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ ใจดีมากๆนะคะ เห็นไหมทักทายกันนะคะ ทุกคนนะคะ เซฟทุกอย่างเลยไหม ทุกคนป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาลุมอะไรกัน โอ้โห ทุกคนมันต้องมีของดีอยู่ในกองนี้แน่ๆเลยนะคะ ถึงมีคนลุมเยอะขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้นะคะ เออ ทุกคนก็หากันนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศดูบรรยากาศดูบรรยากาศ เห็นไหมคะทุกคน เป็นไงล่ะคะทุกคนเห็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้เห็นอะไรที่แบบว่าแปลกตาแปลกใจนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูของโบราณนะคะ อย่างที่คุณแม่บอกนะคะ ของโบราณพระเครื่องนะคะ มีตั้งแต่หลักล้านนะคะ จนหลักสิบจนถึงหลักหลายๆล้านนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่ ตลาดพระเครื่องจังหวัดลำพูนเนาะที่คุณแม่บอกนะคะ นี่ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ นะคะมีน้องๆนะคะ มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้วยบ๊ายบาย เห็นไหมคะน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้หนูไปโรงเรียนไหมลูก วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ มาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะน่ารักจังเลยบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายนะคะทุกคนเห็นไหมน้องน่ารักมากเลยนะคะ มาช่วยคุณแม่นะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นกันนะคะ ไป สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเจ๊นะคะ คนที่ดูแลอยู่ที่นี่นะคะ เจ๊น่ารักตลอดเลยลูกนี่ทุกคนนี่น่ารักไหมคะเจ๊เออหนูขออนุญาตทำช่อง
<laughs>
YouTube หน่อยนะคะเจ๊
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ๆ
อันนี้เจ๊บอกหน่อยไหมคะว่านี่คือที่ไหนเพราะเจ๊เป็นคนดูแลอยู่ที่นี่
อัน อันนี้เป็นตลาดพระเครื่องสุขใจนะคะ ตั้งอยู่ เขาเรียกว่า อ่า ตลาดหนองเส้งเก่า
อ่ะ
แล้วก็ดำเนินกิจการมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
อืม
สี่แปด ห้าแปด ใช่ สิบ กว่าปีแล้วเกือบ
อ๋อ
ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช่แล้วเจ๊ใจดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการมาหาของเก่าของโบราณหรือพระเครื่องก็สามารถมากันได้เนาะเจ๊เนาะ
มาได้ที่นี่ค่ะ
และที่สำคัญที่นี่เขาปลอดภัยเนาะเพราะว่าก่อนเข้ามาสแกนเรียบร้อยเนาะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่อยากมาก็มานะคะมาตั้งแผงขายก็ได้หรือว่ามาดูของเก่าของพระเครื่องก็ได้นะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะจะมาก็ต้องโทรหาก่อนนะคะ
ใช่โอเคสามารถติดต่อเจ๊ได้เนาะหรือ search เข้าไปดูใน
ค่ะขอบคุณ
Google ได้ไหมคะเจ๊มันขึ้นไหม
กูเกิล มีตลาดพระ มีๆ
อ่าโอเคสามารถเข้าไปดูใน
ๆค่ะ
Google ก็ได้นะคะทุกคนค่ะนะคะพอดีช่องหนูยอดผู้ติดตามเกือบหนึ่งแสนคนหนูก็ทำช่อง YouTube อยู่โอเคค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเมื่อกี้นะคะผู้ดูแลจริงๆนะคะทุกคนค่ะเจ้าของตลาดจริงๆนะคะอ่าเจ๊น่ารักมากๆเลยโอเคทุกคนนะคะเป็นไงล่ะคะทุกคนค่ะคุณแม่พาวันนี้หาประสบการณ์นะคะ อ่านอกสถานที่นะคะเป็นไงทุกคนมีความสุขไหมคะ นี่ นะคะ เป็นไงคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่คุณแม่นะคะพาทุกคนนะคะเที่ยวชมนะคะตลาดพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้คุณแม่ก็รู้สึกว่าเริ่มจะหมดแรงแล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับนะคะทุกคนนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปต่อไปนะคะคุณแม่จะพาทุกคนไปหาประสบการณ์ที่ไหนนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามด้วยค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะโอเคค่ะนี่คือคลิปเก็บตกนะคะทุกคนบรรยากาศที่คุณแม่เดินออกมานะคะด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นรถคุณพ่อไหมคะ นี่ รถคุณพ่อกำลังขับออกมานะคะถามว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะคะคุณพ่อเขาได้อะไรบ้างคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคนแต่สิ่งที่คุณแม่ได้นะคะก็คือประสบการณ์ดีๆนะคะแล้วก็ได้พาทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะแล้วมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับ ตลาดพระเครื่องนะคะจังหวัดลำพูนนะคะโอเค ไปแล้วจ้าทุกคนจ้า บ๊ายบาย